เอายัง
อ้าวร่อนเลยครับ ร่อนร่อนเครื่องร่อน ต้องเอาใส่ตรงนี้หน่อยดิ เอาวิ่งไปแล้วเหรอวิ่งไงอ่ะ วิ่งไปแล้วนะ เครื่องร่อน เราจะร่อนเอาตัวใหญ่กับตัวเล็กออกจากกันตัวเล็กเอาไปให้ไก่เป็นอาหารไก่ ส่วนตัวใหญ่เราเอาไปบินต่อเอาไปบินเพื่อให้เขาไข่ในโอกาส ที่จะใช้ในการเพาะพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ส่วน บางคนอาจจะร่อนแล้วเอาตัวมันเนี่ยไป อัดเม็ดก็ได้หรือเอาไปอบแห้งก็ได้เป็นอาหารของสัตว์เลี้ยง พวก sugar glider พวกหนูแฮมสเตอร์อะไรพวกนั้น หรือ ตามร้านขายอาหารสัตว์พวกเพชรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะร่อนแยกเอาตัวเขาเนี่ยไป อบแห้งด้วย ตู้อบไมโครเวฟเสร็จแล้วก็เอาไปจำหน่ายต่อซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาขายเขาก็กิโลละ1,000 กว่าบาทตัวแห้งอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงเราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นธุรกิจได้นะครับ ก็มีไปดูก่อนก็มีฟาร์มไปดูก่อนไปดูกับป้อมกันเร็วไปดูที่ป้อมนี่เดินไปไปดูที่ป้อมเอาก็มีดูหน่อย
มานี่มานี่ นี่มาทางนี้
ก็มีลองจับดูซิก็มีลองจับดูซิเนี่ยจับได้เนี่ย
ไอ้จับอ่ะ
ช่วยขยันหน่อย เอาหันมายิ้มหน่อยเร็วหันมา
ย่องเอง
บอบต้องใส่น้ำมันหรือเปล่า ต้องใส่น้ำมันหรือเปล่า มีอยู่การบีอยู่ ป้อมตอนนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลย จีเหรอ ป้อมตรงนี้ยังไม่ได้เก็บสีเลย ป้อมเอางี้มาให้มิ้นดูหน่อย
ไหนอันนี้อ่ะ
เอาอย่างเงี้ยเนี่ยตัวมันอ่ะ เดี๋ยวเอามาใกล้ๆนี้หน่อยมาใกล้นี้หน่อย ตัวโอเค ก็แยกตัวออกไป ตอนนี้มันเป็นระยะที่เขากำลังลอกคราบแล้วก็จะผันตัวเองจากหนอน ไปเป็นดักแด้ตัวสีดำๆจากนั้นก็จะนอนนิ่งๆแล้วก็ออกจากฝักดักแด้แล้วก็บินบินก็ไปไข่ อันนี้เอาไปให้ไก่ชนได้เลยนะครับ เอาไปให้ไก่กิน นี่คือขี้หนอนและก็หนอนตัวเล็กซึ่งหลุดไซส์ออกจากไอ้ตะแกรงรูตะแกรงอ่ะมันจะมีขนาดของมันนะมันก็จะหลุดลงไปที่ตะแกรงนะครับ โอเคคนมีฟาร์มไปสวัสดีนะครับสวัสดีครับคนมีฟาร์มก่อน มีช่วยพ่อนิดนึงไม่ได้ช่วยพ่ออะไร ตรงนี้ก่อนสิตรงนี้ก่อน นี่นี่นี่
อัดทุกกล้องเลย
นี่ตรงนี้
ทุกกล้อง
นี่ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
มันจะรัวดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับโกมีฟาร์ม ตามแนวทาง พอเพียง อันนี้เอามาจากบ่อไหนลองซาวขึ้นมาให้ดูหน่อยดิครับ อ๋อแล้วก็อันนี้มาล่อนใช่ไหมเอาตัวที่มันเป็นขี้มาอันนี้เป็นขี้ใช่ไหมมันจะปนขี้มันจะปนกับเศษอาหารที่มันแห้งแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราจึงค่อยเอาตัวเนี้ยขึ้นไปบนเครื่องร่อนนะไหนลองทำให้ดูหน่อยครับ โอเคครับเอาขึ้นไปบนเครื่องร่อนครับโอเค เครื่องร่อนนี้เราดีไซน์เองนะครับเราออกแบบเองแล้วก็ทำกันเองนะครับ อ้าว ตรงนี้ตัวเล็กจะเอาไป ป้าเอาตัวเล็กขึ้นมาดูหน่อยอันนี้ไปเป็นอาหารไก่ กับขี้มันเอาไปลองเล้าไก่ตัวมันเป็นอาหารไก่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไปปลูกผักได้แต่ฝั่งโน้นเนี่ยเอาไปบินต่อ
ของเราไก่ จ้ะ ใช่ ฝั่งนู้นเราก็บินต่อ
ทุกอย่างเกิดจากการกำจัดขยะที่ต้นทางนะครับ ก็เราไปเก็บขยะมาจากตลาดนะครับตลาดเทศบาลตลาดขายส่งที่ตลาดบัวตองนะครับที่นครศรีธรรมราชนะครับ ครับ อะไร หนอนโอเค โอ้ยมีเห็นหนอนด้วยอ่ะ เอามีดูที่ป้อมทำอะไรอ่ะ
พันหนอนอ่ะ
เดี๋ยวเรา
แต่ถ้าไม่มีตัวหนอนเนี่ยเขียวเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันจะมีพวกแยกพวกตัวเล็กแล้วก็
ป้อม
แยกขี้ต่างหากอะไรเงี้ย
เนี่ยป้อมเอาไปใส่ตะแกรงสุดท้ายอ่ะตะแกรงแรก ไอ้ตัวหมุนอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะมันจะออกแต่ขี้มาเลยส่วนตัวมันอาจจะออกไปนู่นหมดเลยไม่เชื่อลองใส่ดู น่ะตะแกรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวพาไปทำเดี๋ยวพายกไปทำก็ได้ โอเคงั้นเดี๋ยว